นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสแด่พระโยคาวจร และขอเจริญพรมายังคณะญาติโยมโยคีผู้ปฏิบัติธรรม ทุกทุกท่านเอามือลงนั่งนั่งตามสบายนะ การประพฤติปฏิบัติธรรม เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ของพระโยคาวจรและโยคี ก็ล่วงเลยผ่านมาหลายวันแล้ว ทีนี้การปฏิบัติธรรม ของพวกเราทั้งหลาย ที่ได้ปฏิบัติมา สามวันที่อาจารย์ได้สอบอารมณ์ หมายถึงสามวันของการสอบอารมณ์นะ รวมทั้งการปฏิบัติก็ สี่ห้าวันด้วยกัน จากการที่อาจารย์สอบอารมณ์ดู พวกเราทั้งหลาย ก็ยังขาดความต่อเนื่องของการกำหนด อันนั้นก็ อาจารย์ก็ให้คำแนะนำไป เรียบร้อยแล้ว แต่ ที่อาจารย์สังเกตได้ จากภายนอกก็ตามจากการที่อาจารย์สัง ได้สอบอารมณ์ก็ตามแต่ เรายังขาดหน้าที่ของตนเองอยู่ จำได้ไหมที่หลวงพ่อให้หน้าที่พวกเราไว้ หน้าที่มาดูอะไร ดูกายดูใจ กายใจเนี่ยกว้างศอกยาววาหนาคืบ เราดูทั่วถึงกันหรือยัง เรายังดูกันไม่ทั่วถึง ถึงแม้เราจะเห็นจะรู้อยู่ ว่ากายนี้ ตั้งทนโทษ แต่ว่าการดู การรักษา การทำหน้าที่ของตนเอง ยังไม่ได้เท่าที่ควร ถามว่ายังไม่ได้เท่าที่ควรเพราะอะไร เพราะเรายังขาด การสำรวมที่ดี ไม่ว่าสำรวมกายสำรวมใจ ถ้าเราสำรวมกายสำรวมใจดี เราไม่สนใจ สิ่งภายนอก ไม่ว่าเขาจะมากระทบทาง ตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ความรู้สึกของใจ ก็จะไม่มี ทีนี้วิธีการสำรวม ทางตาของเรา บางคนอาจารย์ก็ให้คำแนะนำไปแล้ว โดยความปกติ ของการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ว่าสำนักไหน เขาจะมีการสำรวม จะแนะนำให้พวกเราทั้งหลาย ขณะที่เราเดินอยู่ไม่ว่าเดินจงกรมหรือทำอะไรก็ตามแต่ พระพุทธองค์ก็ได้แนะนำพระภิกษุทั้งหลายแล้วว่า ให้มองแค่เท่าไหร่ สี่ศอกใช่ไหม เขามองแค่นี้เอง อย่าให้เลยกว่านั้น จริงอยู่สายตาของเราปักลงแค่สี่ศอก จุดโฟกัสของเขาอยู่ได้แค่นั้น แต่ความกว้างเขาอาจจะมองได้มากกว่านั้น เราอย่าไปสนใจ สมมุติเราเดินจงกรมอยู่ จุดโฟกัสของเราแค่สี่ศอก เขาอาจจะมองลงออกไปกว้างกว่านั้น นั่นก็เป็นธรรมดา ข้อสำคัญเราอย่าไปบังคับ บางคนบังคับใจไม่อยากจะมอง ไม่อยากจะเห็น ทำไง เดินจงกรมหลับตาเลย ถูกไหม ดีนะที่ไม่ได้ ชนฝาผนังหรือชนไอ้ กระจกเอา เผลอๆเดินล้ำเส้นไอ้ขอบของตนเองช่องทางของตนเองเลยซ้ำ เดินไปเดินไปเอ้าล้ำเลยเส้นขอบของตนเองซะแล้วเห็นไหม เล่นหลับตาเลยใครบอกให้ทำครูบาอาจารย์ไม่ได้บอกให้ทำซะหน่อย เพราะฉะนั้นอย่าไปทำ แค่เราเอาจุดโฟกัส ตรงนั้นก็พอแล้ว ส่วนที่เขามองกว้างออกไปก็ช่างเขาเราอย่าไปใส่ใจ นี่ยังไม่ใส่ใจโทษนะ เห็นเท้าใครมาแวบๆเงยหน้าขึ้นมองหน้าใครมา โอ้โหเห็นแล้วเป็นยังไง บางทีใจละเข้าไปถึงใจนะ ไม่พอใจเลยซ้ำนะ หน้าคนนี้ไม่ถูกชะตาเราเลยไม่พอใจแล้ว ทำให้ใจตัวเองไง ขุ่นมัวล่ะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ เกลียดขี้หน้าใช่ไหมมันเดินผ่านหน้ากู เห็นไหมเหตุอะไรน่ะเหตุที่เราไม่สำรวมเลยแหละ ไม่โทษคนอื่นว่าเดินผ่านหน้าเรา แท้ที่จริงตัวของเราต่างหาก ที่ไม่สำรวมเนาะ ยังไม่ว่าโทษคนอื่นอีกว่า มันเดินผ่านหน้าแถวช่องทางเดินของเราอีก เผลอมีการเดินลัดไม่รู้อาจารย์ไม่ทราบนะ เดาเดาแต่ก่อนมี บางทีเดินลัดลู่ทางของเรา สร้างความไม่พอใจแล้ว ช่องทางเราเดินอยู่ดีๆมาเดินลัดผ่านนะ ช่องทางตรงนี้ จริงๆช่องทางตรงนี้ไม่ใช่ของเราซะหน่อยเราก็ไม่ได้สร้างเนาะ เจ้าของศูนย์เป็นผู้สร้างนะ เราก็ไม่ได้ออกสตางค์สักบาทที่มาสร้าง มายึดว่าเราซะอีกช่องทางตรงนี้เป็นของเรามังอาจมาเดินผ่านช่องทาง เห็นไหมเพราะอะไรนะ เพราะความยึดมั่นถือมั่น ตลอดถึงอะไร เรื่องของความไม่สำรวมของเรานี่แหละนะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามองลงไปแล้ว เท้าใครก็ตามแต่ที่จะเดินผ่านมา วิธีการ ในขณะที่ ใจของเราอยากจะเงยหน้าขึ้นมองดูว่าหน้าใคร เดินผ่านมา หนึ่งหลับตาก่อน ยืนแล้วหลับตา หลับตาแล้วกำหนดอยากมองเนาะอยากมองเนาะอยากมองเนาะ จนกว่าความรู้สึกใจที่อยากจะมองหน้าเขานะไม่มีละ คำว่าไม่มีในที่นี้หมายถึงรู้สึกเฉยๆละ นั่นแหละ เราถึงจะลืมตาแล้วค่อยเดินของเราไปต่อ วิธีการเขาเป็นอย่างเงี้ย ต้นจิต ที่ครูบาอาจารย์ให้ทำเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ เขามีประโยชน์อย่างเนี้ย เพราะตอนนั้นความต้องการของใจเรา ที่ต้องการอยากจะเงยหน้าขึ้นมองเขา เป็นความต้องการของจิต เมื่อความต้องการของจิตเขามี เราก็เอาปัจจุบันของความต้องการจิตตรงนั้นเป็นประโยชน์ ของสติ เป็นประโยชน์ของสมาธิ ในการที่จะกำหนดตรงนั้นเห็นไหม ถ้าเราไม่มองกำหนดไปแล้วจนเขาดับ ความรู้สึกตรงนั้นไปแล้ว กิเลสที่เขาจะเกิดขึ้นก็ไม่ก่อไม่เกิดแล้ว โลภะก็ไม่เกิดโทสะก็ไม่เกิดละ อย่างที่อาจารย์ว่า เผลอๆโทสะเกิดขึ้นตัวแรก เออถ้าเป็นเรื่องที่น่ามอง เออหน้าตาเขาสวยหน้าตาเขาหล่อเออก็ค่อยยังชั่วหน่อย ใช่ไหม เออ อะไรน่ะเกิดขึ้นโลภะอีกอ่ะ ไม่ใช่อื่นไกลอ่ะ เออคนนี้ยังน่ามองหน่อยหรือผู้หญิงด้วยกันเออคนนี้สวยหน่อย ยังน่ามองใหญ่คนนี้หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่เอาแล้วตำหนิเขาอีกอ่ะ เป็นไงล่ะ กิเลสเกิดขึ้นทั้งนั้นน่ะเกิดขึ้นที่ใจของเราเพราะฉะนั้นระมัดระวังหน่อยดิ การที่เรามาประพฤติปฏิบัติตรงนี้ เพื่อสร้าง ใจสร้างจิตของเรา ให้บริสุทธิ์ ให้ผ่องใส ซึ่งวันนั้นอาจารย์ก็ได้แนะนำแล้วว่า ถ้าเราจะทำความบริสุทธิ์ของใจ ให้ผ่องใสก็ต้องอาศัยการกำหนด ต้องอาศัยการบริกรรม ให้ได้มากๆก่อน ทีนี้พูดถึงไปถึงเรื่องของ ความต่อเนื่อง ถ้าเรากำหนดไม่ได้ติดต่อต่อเนื่องกันจริงๆจังๆนะ เอาไม่อยู่ พระเราโยมเรา ที่จะเอากิเลสพวกนี้ออกจากจิตออกจากใจได้นะ ยาก โดยความโดยปกติ พระพุทธองค์สอนเรื่องของการกำหนดสอนเรื่องของการ ปฏิบัติธรรม เรื่องของสัมปชัญญะปภวิธี พระองค์บอกว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอถึงแม้ว่าจะเข้าห้องน้ำอุจจาระปัสสาวะ ก็ตามแต่ ขอให้พวกเธอทั้งหลายพึงกำหนดรู้ตามความเป็นจริงตรงนั้นเห็นไหม แม้แต่การที่พระภิกษุทั้งหลายจะต้องเข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระปัสสาวะ พระองค์ยังไม่ให้ยกเว้น ในการกำหนดรู้เลย เพราะฉะนั้นแล้ว ในการที่จะเจริญกรรมฐานที่ดีทุกที่ถูกต้อง เราต้องเล่นเขาตั้งแต่โน้นน่ะ ตั้งแต่ตื่นมาเลย พอตื่นมากำหนด ตื่นหนอตื่นหนอตอนไหนอ่ะ ตอนที่เรามีความรู้สึกตัว ขณะที่เรารู้สึกตัวตาของเรายังไม่ลืมนะ ยังไม่ลืมตา เมื่อมีความรู้สึกตัวเกิดขึ้น ว่าเราตื่นแล้ว กำหนดตื่นเนาะ เห็นไหม ความบริสุทธิ์ของเราก็เกิดขึ้นในช่วงวินาทีนั่นแหละ แต่ถ้าไม่มีการกำหนดล่ะ รู้สึกตัวเกิดขึ้น ไม่บริกรรมตื่นหนอไม่ว่าตื่นหนอไม่ก็ไม่ว่า ลืมตาพรวดขึ้นมาก็ไม่พูด เห็นหนอก็ไม่พูด ใครอ่ะเป็นคนตื่น เราทั้งนั้นอ่ะเป็นคนตื่น เราทั้งนั้นเป็นผู้ลืมตา เพราะฉะนั้นอย่าลืมสิว่า เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมมาเจริญกรรมฐาน เพื่อละเพื่อถอนเบื้องต้นกิเลสตัวแรกสักกายทิฏฐิ คือความรู้สึกของความเป็นเรานี่แหละ ต้องการถอดถอนไอ้ตัวนี้ให้ออกให้ได้ก่อน ฝึกการถอดถอนตัวนี้ก่อน เบื้องต้น เอาตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับ นะ แต่ทีนี้เราจะทำความต่อเนื่องตรงนี้ได้ง่ายหรือว่ายากเราก็ได้รับประสบการณ์มา ห้าวันที่ผ่านมาแล้ว ใช่ว่าจะง่ายๆในการที่เราจะทำให้ได้ต่อเนื่องเนี่ย ถ้าเราไม่หัดจิตหัดใจจริงๆเราไม่คัดจิตคัดใจจริงๆเอาไม่ได้ เรื่องของการ ที่จะต้องทำให้ได้เต็มที่นี่นะ เรื่องของกรรมฐาน เรื่องของการที่กำหนดติดต่อต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราต้องคัดจิตคัดใจจริงๆเรื่องของการกำหนดเนี่ย เบื้องต้น เราต้องมีความเพียรเสียก่อน ความเพียรพยายาม ที่จะเอาให้ได้ ตั้งใจไว้เต็มที่เลย อย่างที่หลวงพ่อว่า อย่าให้ไม้เอกเขาหายนั่นนะ เมื่อเราตั้งใจเต็มที่แล้วแต่ หลบท้ายหน่อย ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ถามว่าทำไมต้องพูดว่าแต่ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น เพราะ สติสัมปชัญญะของเราหรือสติสมาธิของเรานะ ยังไม่เต็มที่ เขาอาจจะไม่สมบูรณ์ ถ้าหากว่าเราไม่ เราขาดความเพียร เราไม่มีความพยายาม ที่จะเอาตรงนั้นให้เต็มที่เนี่ยเอาไม่ได้ เราลองไปนึกถึงเรื่องสัมมาประธานเลย หรือความเพียรสี่ประการ อะไรบ้าง หนึ่ง เพียรละบาปอกุศล ที่เกิดขึ้น ในขันธสันดานของเรานะ ข้อที่หนึ่ง บาปอกุศลเขาเกิดขึ้นในจิตในใจเกิดขึ้นในกายของเราเนี่ยมาช้านานแล้ว ซึ่งวันนั้นอาจารย์ได้ยกไว้นิดหนึ่งว่า ทุกๆสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ตัวแรกที่เขาเข้าเกิดคืออะไร จำได้ไหมที่อาจารย์เปรยขึ้นมาพูดขึ้นมาในวันนั้น กิเลสตัวแรก โลภะจิตเขาครอบครองแล้ว เขาเข้าไปครอบครองตั้งแต่ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะ กำลังเป็นกะละละอยู่ ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนนะ คำว่ากะละละคืออะไร เหมือนกับน้ำ น้ำมันงาเขาอุปมาไว้ว่าเหมือนกับน้ำมันงา ที่เอาหางขนจามรีจุ่มแล้วสลัดเจ็ดครั้ง เศษที่ติดกับหาง ขนจามรีตรงนั้น เรียกว่าหนึ่งชีวิตละ หนึ่งกะละละละ เห็นไหม แค่หนึ่งกะละละน่ะโลภะจิตเข้าครอบงำแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องอะไรล่ะ ในเมื่อกิเลสเขาเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเรือน เรามาสร้างกุศลเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย เขาจะยอมเราง่ายๆเป็นไปไม่ได้ เขาจะยอมง่ายๆเป็นไปไม่ได้ ก็อุปมาเหมือนกับเราเป็นเจ้าของบ้าน เราเป็นเจ้าของสวนเราเป็นเจ้าของเรือนตรงเนี้ย จู่ๆใครไม่รู้ มาไล่เราออกจากบ้าน เรายอมไหม ไม่ยอม เช่นเดียวกัน โลภะโทสะโมหะที่เขาครองอยู่เนี่ย เขาจะไม่ยอมง่ายๆในการที่จะหลุดออกจากความรู้สึกตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว หากเราไม่ทำความต่อเนื่องให้เกิด เราไม่อาจที่จะละ บาปอกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ให้ออกจากขันธสันดานของเราได้ เห็นไหมตัวแรกในความเพียร สอง ให้มีความเพียรระวังบาปอกุศล ที่จะเกิดขึ้นในขันธสันดาน นั่นคืออะไร บาปอกุศลชนิดของโลภะโทสะโมหะก็ตามตลอดถึงสักกายทิฏฐิก็ตาม อย่างที่อาจารย์พูดขึ้นมาเมื่อกี้ หากตื่นขึ้นมาแล้วไม่กำหนด เห็นไหมระวังไหมเราไม่ได้ระวังไหม ไม่ระวังละ เกิดขึ้นมาแล้ว อะไรเกิดขึ้นล่ะ สักกายทิฏฐิเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งตัวละ ทุกวันทุกวันเราไม่มีการกำหนดเขาก็เกิดขึ้นมาอีกแล้ว เห็นไหม สาม ให้มีความเพียรพยายาม ในการสร้าง บุญกุศลหรือสร้างกุศลธรรมให้เกิดขึ้นในขันธสันดาน เห็นไหม เท่ากับที่เราละ ในการกำหนดตรงนั้นเราได้สร้างไหม ไม่ได้สร้างเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดตอนไหน เราก็สามารถสร้างได้ตอนนั้น สมมุติว่าเรากำหนดตื่นหนอยังไม่ได้ ลืมตาหนอยังเรายังไม่ได้ เราไปกำหนดได้ตอนไหนตอนเห็นหนอ อยากลุกหนอลุกหนอเห็นไหมตอนนั้นเราเริ่มสร้างละ เริ่มสร้างกุศลธรรมตรงนั้นได้ละ ทีนี้เมื่อมีความเพียรพยายามสร้างตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว ต้องอะไรข้อที่สี่ ต้องมีความเพียร พยายามที่จะ ระมัดระวัง ในการที่จะเจริญกุศล ให้ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในเมื่อเราเริ่มสร้างมาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยอย่างนี้แล้ว